บริษัทสุมิตาพาวเวอร์แอนด์เอเนจีจำกัด เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการใช้พลังงานทางเลือก ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เราคือผู้นำด้านการติดตั้งโซลาร์เซลล์ ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ และเป็นเจ้าแรกที่นำเข้ามาใช้ในประเทศไทย และมีสถานที่ติดตั้งมากกว่า 150 แห่งทั่วประเทศ รวมไปถึงมีวิศวกรที่ชำนาญการเรื่องไมโครอินเวอร์เตอร์นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรเชษฐ์ เดชฟุ้ง หัวหน้าทีมวิศวกรออกแบบและติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ประสบการณ์งานด้านโซลาร์เซลล์มากกว่า 15 ปี เจ้าของรางวัลคนบันดาลไฟอวอร์ด สาขารางวัลประเภทนวัตกรรม ได้รับรางวัลนักวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ระดับชาติ และนานาชาติมากมาย ในช่วงปี 2556 ถึงปี 2563 และเรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของผู้ผลิตไมโครอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อฮอยส์ไมล์ และเป็นผู้ดูแลด้านเทคนิคให้กับบริษัทฮอยไมล์เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ครบจบในหนึ่งเดียว เรื่องดีๆของโซลาร์เซลล์ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ มีการต่อแผงแบบขนาน เมื่อมีปัญหาเรื่องเงาหรือสิ่งสกปรกบนแผง ประสิทธิภาพการผลิตไฟฟ้าจะลดลงเฉพาะแผ่นนั้น ไม่รบกวนทั้งระบบ ปลอดภัย ใช้แรงดันไฟกระแสตรง ไม่เกิน 60 โวลต์ มาตรฐาน IP67 กันน้ำ กันฝุ่น กันไอเกลือ อินเวอร์เตอร์อยู่ภายนอกอาคาร มีระบบมอนิเตอร์ที่สามารถตรวจสอบได้รายแผง ได้ค่าพีคต่อกำลังผลิตติดตั้งสูงกว่า80%ในกรณีติดตั้งถูกทิศ สามารถผลิตไฟ แม้ช่วงแสงน้อยหรือฝนตก บำรุงรักษาง่าย เกษตรกรสามารถล้างแผงได้เอง แม้ขณะจ่ายไฟ รับประกันนานที่สุดในตลาดถึง 12 ปี ตัวอย่างการติดตั้งขนาด 54 กิโลวัตต์ สิ่งที่เกษตรกรจะได้รับพร้อมชุดที่ดีที่สุด แผงโซลาร์เซลล์ยี่ห้อทรีน่า 450 วัตต์ จำนวน 120 แผง มีมาตรฐานป้องกันไอเกลือ รับประกันการผลิตถึง 12 ปี รับประกันประสิทธิภาพนานถึง 25 ปี ไมโครอินเวอร์เตอร์รุ่น HM1500 จำนวน 30 ตัว มีมาตรฐาน IP67 กันน้ำ กันฝุ่น กันไอเกลือ รับประกันนานถึง 12 ปี DTU Pro จำนวน 2 ตัว สำหรับการมอนิเตอร์เพื่อดูค่าพลังงานที่ผลิตได้รายแผง ทั้งหมดนี้ที่ได้รับ มีโครงสร้างรองรับมาตรฐานจากกรมประมง ไม่มีค่าบำรุงรักษาหลังการติดตั้ง ดำเนินการขออนุญาตการไฟฟ้า พร้อมวิศวกรรับรองแบบฟรี และที่สำคัญคืนทุนเร็วภายใน 5 ปี สำหรับขนาดการผลิตติดตั้ง สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ ผลงานการติดตั้งโซลาร์เซลล์ระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ บ้านพักอาศัย อพาร์ตเมนต์และโรงแรม โรงงานอุตสาหกรรม สนามกอล์ฟ ฟาร์มกุ้งจังหวัดสงขลา ฟาร์มปูนิ่มจังหวัดระนอง สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดตามด้านล่างนี้ค่ะ